ก๋วยเตี๋ยวฝีมืออาบุปผานะคะ ส่วนแฟนพี่อ้อมกินหมดชามเลยค่ะ ส่วนพี่อ้อมกินไม่หมดนะคะ ตื่นเต้นค่ะ เป็นความตื่นเต้นที่บอกไม่ถูก เมื่อวานไปหาอาที่ชัยภูมิมานะคะ คุณอาได้ให้ของฝากกลับมาด้วยค่ะ มีหน่อไม้นี่นะคะ เยอะมากค่ะ หน่อไม้เปรี้ยว เยอะมาก
แล้วพัดลมมาทางนี้แล้ว
ก็หน่อไม้ หน่อไม้เป็นถุงๆนี่นะคะ อาเอามาให้เยอะเลย ไม่ได้เจออาประมาณเกือบจะ10 ปีแล้วนะคะ ก็มีปลาร้าที่ชัยภูมินะคะ ปลาร้าที่ชัยภูมิอร่อยมากค่ะ ชอบมาก ก็จะมีปลาส้มนะคะ ปลาส้มนี่คือเขาจะสั่งและส่งมาทีหลัง ปลาส้มของเขาจะอร่อยมากค่ะที่ชัยภูมิ เคยกินอยู่หนหนึ่งติดใจมาก อาบุปผาใจดีมากค่ะ แล้วก็มีนี่นะคะ อาเอามาให้ทั้งถุง ร้านอาเขาจะเปิดเป็นอาจะเปิดเป็นร้านค้านะคะ ร้านขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอาอร่อยมากค่ะ ก็จะมีรูปก๋วยเตี๋ยวให้ดูนะคะ อาทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ก็มีกล้วยฉาบนะคะ อาบอกอร่อยมากค่ะ เอามาให้ถุงใหญ่มากนะคะ อาให้หมดถุงเลย เยอะมาก แล้วเมื่อคืนกินดูอร่อยมากค่ะ กรอบมาก อาบอกลองเอาไปเอาลองไปกินดูอร่อยนะ กล้วยฉาบที่ชัยภูมิ นี่นะคะ อาให้พริกแห้งมาด้วย ถุงเลยแล้วก็พริกป่น เอาไว้ทำคลิปออก YouTube นะคะ พริกแห้งชัยภูมิ แล้วก็ปลาร้า ปลาร้าแบบนี้พี่อ้อมชอบมากค่ะ ไม่ต้องต้มนะคะ จะหอมเวลาตำส้มตำ ของชอบนะคะ ไปหาอาที่อาก็จะเป็นอย่างนี้อาเป็นคนใจดีมากค่ะ อาบุภา แต่เสียดายนะคะ ไปไม่เจออานาย ไม่เจอลุงตุ๊ลุงน้อยนะคะ เพราะว่าช่วงเมื่อวานรีบไป รีบกลับนะคะ ของฝาก อาเป็นคนใจดีมาก ประทับใจอามากค่ะ เป็นญาติทางพ่อนะคะ ฝาก เอาของมาให้ ของฝากอาเยอะมาก